สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Pabelle Everywhere นะคะ ช่วงที่โควิดเขากลับมาอีกรอบแบบนี้นะคะ เราก็ไม่กล้าออกไปไหนใช่ไหมคะ แล้วเราก็อยู่บ้าน มันก็จะมีความแบบหาทำนิดนึงอะแล้วเราก็ไปเจออันนี้ค่ะ มันเป็นเมนูอาหารที่ดูแล้วต้องบอกว่าเอ้ยดูง่าย น่าทำแล้วก็น่ากินนะคะ นี่เลยค่ะ ข้าวอบชาข้าวคั่วนะคะ วัตถุดิบมันก็แบบไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ เหมือนเป็นการแบบล้างตู้เย็นนะคะ ข้าวที่บ้านเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเราก็แค่ไปซื้อชาเขียวมา นี่เบลก็เลยไปซื้ออันนี้มาค่ะ เป็นชาเขียวหมุนๆมาสิ เป็นโออิชิเกนไมชะนะคะ ซึ่งจริงๆในสูตรนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้สูตรที่มันเป็นหวานน้อย แต่ว่าข้างล่างไม่มีขายเราก็ใช้สูตรเนี้ยค่ะ เป็นสูตรไม่มีน้ำตาล คิดว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะ ไหนลองดมกลิ่นสิ เฮ้ยหอม คิดว่า work อยู่หอม หอม หอม มันต้องอร่อยแน่ๆเลยอะแค่ได้กลิ่นก็หิวแล้ว และ และข้าวที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เบลชอบทานข้าวหอมมะลิมาก นี่เลยค่ะ ข้าวหอมมะลิยโสธรคัดพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราดาวห้าดวงนะคะ โดยโรงสีวัชราภรณ์ธัญญาที่ชลบุรีนั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่ตอนนี้ทานอยู่บ่อยที่สุดนะคะ แล้วก็ อร่อยนะคะ ปกติบางทีเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็จะหุงแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้แล้วเอามาอุ่นในไมโครเวฟเพื่อทานมื้อต่อไปใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเคยเจอปัญหาที่แบบว่าเฮ้ยเอามาอุ่นแล้วข้าวมันแข็งมันไม่อร่อยเหมือนตอนหุงใหม่ๆ แต่ว่าอันนี้ค่ะรับประกันคุณภาพเลยคือ แช่เย็นไปแล้วอะคือเคยมีอยู่อาทิตย์หนึ่งอะไม่อยากจะเล่าให้ฟังเลยมันดูแบบดูเป็นคนขี้เกียจมาก <laughs> คือหุงข้าวไว้นะคะแล้วก็แช่ไว้แบบอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์อะแล้วเอาออกมาอุ่นในไมโครเวฟอะทุกคนมันยังนิ่มมันยังแบบหอมอร่อยโอเคอยู่เลยอะก็แนะนำให้ไปหามาลองกันนะคะ ข้าวดีๆที่คุณคู่ควรค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้หิวแล้วเดี๋ยวเราจะหุงข้าวด้วย เกนไมชะตัวนี้เบลจะไม่ใส่ เนื้อสัตว์อะไรลงไปเพิ่มเลยเพราะว่าเดี๋ยว plan ไว้แล้วว่าเราจะทานกับหมูปิ้งแล้วก็ สาหร่ายอันนี้นะคะเมื่อกี้ได้หมูปิ้งข้างล่างมาแล้วก็สาหร่ายเดี๋ยว ไปดูกันว่าเป็นยังไงมันต้องอร่อยแน่ๆเลย จริงๆต้องบอกว่าถ้าหุงข้าวแค่หนึ่งถ้วยเนี่ยใช้ขวดเดียวก็พอนะคะเหลือด้วยเนาะก็ลองกะปริมาณดีๆดูถ้าทานกันหลายคนก็ซื้อมาตุนไว้หน่อยแต่ว่าเหลือก็ไม่เป็นไรค่ะดื่มควบคู่ไปได้อีกเนาะ เริ่มหุงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอครู่เดียว เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วค่ะ
A few moments later.
ทุกคนมันสุกแล้ว และมันหอมมาก มาดูกันค่ะ น่ากินมาก หอมมาก อุ๊ย ดูมีความเป็นแบบ ญี่ปุ่นมากเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะผสมผสานใส่ลงไปอีก เข้ากันไหมไม่รู้ให้มันดูสวยไว้ก่อน นี่ค่ะ มากินกันค่ะ ลองกินแต่ข้าวเปล่าๆดูบ้างนะคะ อืม อร่อย ด้วยความที่ข้าวตัวดั้งเดิมของเขาอะค่ะ มันก็หอมอร่อยอยู่แล้ว แล้ว ยิ่งมาเจอกับ เกนไมฉะเนี่ยค่ะ คือ มันยิ่งทวีความหอมขึ้นไป ถ้า ใครที่อยากจะกินข้าวเพิ่มความฟินอะไรใดๆก็ตามนะคะ แนะนำว่าลองดูค่ะ มัน โอเคมากๆเลยจริงๆ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวต่อก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ไปทำเมนูนี้นะคะ อย่าลืมไปลองข้าวหอมมะลิตราดาวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย